มันจะผ่านนะคะส่งผ่านจาก ถึงภาคประชาชนเนี่ยผ่าน 5 ช่องทางด้วยกันนะคะ เรามาดูช่องทางแรกนะก็คือเป็นช่องทางสินเชื่อนะคะช่องทางสินเชื่อเนี่ยเมื่อลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนาะอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายมันจะเป็นตัวชี้นำนะคะทั้งอัตราดอกเบี้ยเงินกู้แล้วก็ดอกเบี้ยเงินฝากเดี๋ยวอาจารย์ส่งรูปอันนี้ให้ไปในกลุ่มละกันเนาะ นะคะเดี๋ยวอาจารย์ส่งรูปนี้ให้นะคะเป็นของแบงก์ชาตินะคะ ทีนี้ถ้าดอกเบี้ยเงินฝากลดลงนะคะดอกเบี้ยสินเชื่อก็ลดลงเนี่ยนะคะมันจะทำให้ต้นทุนในการลงทุนแล้วก็บริโภคลดลง นะคะ แล้วก็จะทำให้ในส่วนของภาคธุรกิจเนี่ยมีภาระหนี้ที่ลดลงนะคะภาคธุรกิจมีฐานะ ภาระหนี้ที่ลดลงเนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าเขากู้ด้วยดอกเบี้ย MLR อย่างเงี้ยเนาะจากที่ต้องจ่ายเป็น 8% อาจจะเหลือ 7.5% อย่างเงี้ยนะคะค่าใช้จ่ายลดลงนะคะฐานะทางการเงินก็จะดีขึ้นเนาะค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยลดลงอะค่ะกำไรดีขึ้นใช่ไหมคะกำไรดีขึ้นภาคธุรกิจก็เข้มแข็งขึ้นถ้าบริษัทมันมี ถ้าบริษัทเนี่ยนะคะมีสถานการณ์ทางการเงินที่ดีขึ้นธนาคารก็ยินดีที่จะปล่อยดอกเบี้ยมากขึ้นเนาะก็จะปล่อยดอกเบี้ยมากขึ้นนะคะ ปล่อยดอกเบี้ยมากขึ้นมีเงินลงทุนมากขึ้นนะคะภาคธุรกิจก็จะ มีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นมีการขยายตัวนะคะลงทุนเพิ่มขึ้น เนาะลงทุนเพิ่มขึ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้นเงินเฟ้อเร่งตัว นะเงินเฟ้อเร่งตัวนะคะ ช่องทางถัดไปค่ะจะเป็นช่องทางของ อัตราดอกเบี้ยนะคะอัตราดอกเบี้ยเนาะนะคะอย่างที่บอกไปว่าต้นทุนนะคะถ้าลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะทำให้ตัวต้นทุนการลงทุนแล้วก็การบริโภคเนี่ยมันลดลงนะคะ จะไม่เก็บเงินแล้ว เอามาใช้ดีกว่า ใช่ไหมคะก็จะทำให้ใช้เงินมากขึ้นลงทุนมากขึ้นนะคะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยมันเร่งตัว เนาะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นช่องทางของมูลค่าสินทรัพย์ นะคะอย่างที่บอกไปว่าฝากเงินแล้วมันได้เงินน้อยใช่ไหมคะฝากเงินแล้วมันได้อัตราผลตอบแทนน้อยเนี่ยก็จะเอาเงินที่แทนที่จะฝากไว้ในออมทรัพย์เนี่ยอาจจะไปในลงทุนในรูปแบบอื่นๆแทนการฝากเงิน ใช่ไหมคะลงทุนในรูปแบบอื่นๆแทนการฝากเงินเนี่ย เมื่อมันมีความต้องการเยอะๆมีสิ่งที่เราลงทุนเยอะๆเนี่ยสินทรัพย์มันก็จะมีมูลค่ามากขึ้น เราก็จะพอร์ตเราสวยเรารวยเราก็จะรู้สึกรวยมากขึ้นใช่ไหมคะเราก็จะกล้าใช้เงินมากขึ้นเนาะกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็จะเร่งตัวเงินเฟ้อก็จะเพิ่มขึ้น นะคะ ช่องต่อไปก็คือเป็นช่องทางอัตราแลกเปลี่ยน นะคะ อย่างที่บอกไปว่าถ้า ดอกเบี้ยนะคะลดลงนะคะฝากเงินไว้กับต่างประเทศมันให้ผลตอบแทนมากกว่าเงินบาทไหลออกเงินบาทอ่อนค่าใช่ไหมคะเงินบาทอ่อนมันดีต่อการส่งออก นะของเหมือนกันส่งออกล้าน US ดอลลาร์อย่างเงี้ยนะบาท37ได้37ล้านของเหมือนกันตอนนี้เหลือ33ได้แค่33ล้านใช่ไหมคะยิ่งบาทอ่อนส่งออกยิ่งดี เนาะนะคะซึ่งมันก็จะไปอยู่ในภาพรวมของ GDP ด้วยนะคะภาพอยู่ในภาพรวมของ GDP ด้วย GDP ประกอบไปด้วยดุลการค้านะคะซึ่งภายในประเทศเราเนี่ยตัวนำเข้าส่งออกเนี่ยมันพึ่งพิงประมาณแบบ 70-80% ของ GDP เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเกินดุล GDP โตนะคะผลผลิตในประเทศขยายตัวเศรษฐกิจดีขึ้น นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ลดดอกเบี้ยไม่ได้เท่ากับทำให้เศรษฐกิจดีเสมอไปมันจะมีช่องทางหนึ่งที่เรียกว่าช่องทางคาดการณ์ นะคะมันจะมีช่องทางหนึ่งคือช่องทางการคาดการณ์นะคะถ้าเป็นไปตามทฤษฎีค่ะ นะถ้าเป็นไปตามทฤษฎี ลดดอกเบี้ยนโยบายอ่ะรัฐต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจมันจะต้องดีขึ้นสิกล้าใช้จ่ายเงินเฟ้อเร่งตัว ในทางตรงกันข้ามค่ะในทางตรงกันข้ามช่องทางคาดการณ์ค่ะ อ่ะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายใช่ไหมต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจหรอเศรษฐกิจมันไม่ดีใช่ไหม นะคะเศรษฐกิจมันไม่ดีใช่ไหมงั้นไม่จ่ายเงินไม่ลงทุนเพราะเศรษฐกิจไม่ดีเก็บเงินเอาไว้ปลอดภัยมากกว่า ภาวะทางเศรษฐกิจนะคะก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็จะลดลงเงินเฟ้อก็จะลดลงเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นแล้ว เราเคยมีเหตุการณ์ที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายลดลงมากที่สุดอยู่ที่ 0.5 ก็คือช่วงโควิด นะคะ 0.5 คือช่วงโควิดเนาะ อเมริกาลดลงเหลือ0ญี่ปุ่น0แล้วเขาก็จะมีคำถามกับผู้ว่าว่าผู้ว่าแบงก์ชาตินะคะ ไม่เอาศูนย์เหมือนเขาหรอทำไมเราจบที่ 0.5 นะผู้ว่าแบงก์ชาติก็บอกว่าด้วยความที่บ้านเราอะค่ะสังคมเป็นสังคมผู้สูงอายุมากๆแล้วนะคะคนส่วนใหญ่เป็นสังคมสูงอายุเนี่ยนะถ้า เราลดอัตราดอกเบี้ยเหลือศูนย์เนี่ยนะผู้ที่มีเงินเก็บอะค่ะเขาก็จะไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรเลยเพราะฉะนั้นเขายังอยากให้ผลตอบแทนกับผู้ที่มี ที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็มีเงินเก็บบ้างในขณะเดียวกันเขาก็กลัวเรื่องของแชร์ลูกโซ่สแกมเมอร์ต่างๆเรื่องของการหลอกลงทุน นะคะเพราะว่า ฝากเงินแล้วมันไม่ได้อะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องระวังในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ นักวิเคราะห์ทุกสำนักบอกว่าปีนี้ไม่ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายใช่ไหมคะ ปีหน้าน่าจะลด นะคะปีหน้าน่าจะลดถ้าเกิดโลกลดอะอเมริกาลดเดี๋ยวเราก็ลดตามแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องลดตามเขาเป๊ะๆอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้เรามีเรื่องของปัญหาเรื่องของหนี้ครัวเรือน อยู่ที่แก้ไม่ตก นะเขาก็ยังอยากให้เขาเรียกอะไรอ่ะเพราะว่าถ้าลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายแน่นอนว่า ภาระใช่ไหมคะภาระหนี้ เนาะภาระหนี้ของฝั่งของภาคประชาชนหรือว่าภาคธุรกิจเนี่ยมันลดลงแล้วคนที่มีเงินฝากอะ ความมั่งคั่งลดลงเนาะต้องแคร์ในส่วนตรงนี้ด้วยเขาก็เลยยังไม่ลดตอนนี้นะคะยังไม่ลดตอนนี้นะคะ ทีนี้ อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าเรื่องช่องทางคาดการณ์เนี่ยเป็นช่องทางที่เดาไม่ได้มากที่สุด นะเดาไม่ได้มากที่สุดนะคะว่าไม่ใช่ว่าลดแล้วเงินเฟ้อมันจะเร่งตัวไม่ใช่ว่าจะลดแล้วกิจกรรมทางเศรษฐกิจมันจะเพิ่มขึ้น เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีเรื่องของช่องทางการคาดการณ์อยู่นะคะ เออเนาะ อันนี้อัดวิดีโออยู่ปะ อัดวิดีโอไว้อยู่ปะคะ เอาออกแป๊บเดี๋ยวก่อนนะหยุดอัดแป๊บนึงได้ไหมจะเข้าเรื่อง